สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive ในด่านใหม่ที่ชื่อว่าด่านหนองน้ำนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นด่านที่ต้อนรับตัวละครผีพรายน้ำมาด้วยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาลองเล่นตัวละครเบลก่อนแล้วก็นี่เป็นนี่ด่านหนองน้ำนะฮะ ไปครับ ต้องบอกเลยว่าระบบเดิมนี่รู้สึกว่าอันนี้จะดูดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันไหลลื่นมากเพราะเขาปรับมุมกล้องใหม่นะให้สามารถโจมตีได้รวดเร็วเลยแล้วก็ผีเบลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ balance แล้วนะครับการเล่นก็ไหลลื่นมากเลยนะครับภาพกราฟิกอะไรอย่างนี้ก็ frame rate ไม่ร่วงนะฮะ อ๋อนี่เป็นด่านหนองน้ำนะนี่เป็นด่านใหม่เลยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ อ๋อโอเคเจอน้องเจนเป็นน้องเจน ไปไหนน้องเจน รอบนี้ผมรู้สึกว่าควบคุมง่ายขึ้นนะไม่กระตกกระตากแล้วนะครับรอบนี้พี่ยามไปไหนพี่ยามมานี่พี่ยาม <laughs> วิ่งไล่วิ่งไล่เบลวิ่งไวขึ้นอ่ะ เฮ้ย ไวขึ้นหรือเปล่าน่ะ อุ๊ยโอ้โหมากันเป็นทีมงาน ไปไหนล่ะครับ ไปไหนละเจน เจนจะไปไหนเจนเจนมานี่เจน เจนมานี่อุ๊ย เจน รู้นะว่าเจนจะหลบอุ๊ย เจนประตูใส่ครับ อ๋อก็จะมีเสียงซาวแบบคนเดินนะเสียงฝีเท้าอะไรอย่างงี้ อ่ะล่าต่อครับนายาม ไปไหนนายามนายามไปไหน อ่ะนะนายามหาย อุ๊ยของหล่นไปตัวหนึ่งครับตอนนี้เขาทำพิธีใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลืออีก2 step เฮ้ย เราวิ่งไล่อย่างงี้ครับผมเปลี่ยนใหม่ละคือผมเจอใครผมจะวิ่งให้จนจบนะฮะ ไปครับนายามมี2คนนะ อันนี้คนใหม่ครับ ไล่ต่อครับ แต่ผมรู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ ผมจะล่าให้ได้ครับผมล่าซ้ายก่อน ซ้ายน่าจะฆ่าง่ายเพราะมันมีรอยตามอยู่ครับ อันแน่ผมชอบที่มันไหลลื่นมากเมาส์อะไรเงี้ยนะ มุมกล้องโอเคเลยทีเดียว ปึ๊บ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไปไหนนะยามนายามไปไหนนะยาม นี่ ฮ่าฮ่า หักคัตเตอร์ได้เวลาไปแล้ว ได้เวลาล่าแล้ว อุ๊ย เข้าได้ครับ นี่เรียบร้อย1ศพ <laughs> วาร์ปหน่อย อ๋อรอบนี้วาร์ปมาอุ๊ยเจนโอ้มีท่าใหม่ด้วยครับโอ้โหท่านี้สวยมาก Nice shot เก็บไป2แล้วครับตอนนี้ นายาม3คนนะครับเหลืออีก2คนนะตอนนี้ แสดงว่าทีมนายามคือไม่มีคนที่จะเร่งการสวดได้นะครับ คือเขาจะเห็นเพื่อนด้วยกันนะครับว่าอยู่แล้วเจออะไรบ้างนะครับแต่ว่าเขา ไม่สามารถใช้ skill พิเศษอะไรอย่างนี้ได้ พังกำแพงครับ เจอเลยไหมนะเจอด้วยครับโอ้โหพังกำแพงแล้วเจอพอดีเลย เซอร์ไพรส์มากครับเขาเก็บวิญญาณไปไหนฮะเขาเก็บวิญญาณไปไหนครับ เขาเก็บวิญญาณแล้วเขาหนีไปฮะหนีไปแล้วครับเฮ้ยไปไหนฮะ หนีไปไหนเพื่อน มานี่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 อุ้ยอุ้ยหลบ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 หรอ มา เอ้ยโอ้โหพอดีเด้ บิดเลยปิดชีพเรียบร้อยฮะ โอเค เราลุยต่อครับเลยคนหนึ่งนะนายาม อีกคนหนึ่งนะฮะ พูดได้ยินเสียงครับ ผมได้ยินเสียงฮะ เสียงมันมาจากทางขวามันก็อยู่ทางขวาจริงๆด้วยนะฮะ แล้วก็พอดีเดะเลยทีเดียวนะครับนั่นไงนายาม นายาม หาทางลงก่อนครับนี่ครับลงหนองน้ำนะฮะหนองน้ำนี่ตัวละครฝั่งนู้นจะเดินช้าลงปะ เซอร์ไพรส์ นี่ไงเขาเดินช้าลงอะแต่ว่าผีไม่เดินนะผีเดินปกตินะครับ ผมว่าเขายอมแพ้แล้วหรือเปล่า มอบซะดีๆเถอะนะ นายาม <laughs> ลาก่อน
กูมึงเชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
<laughs> มีห้อยพระด้วย อะไรกันครับเนี่ย เรียบร้อยไปฮะ อ๋อมีตัวละครใหม่ด้วยฮะ เป็นชายหนุ่มนะครับ ที่เพิ่มฉากเข้ามานะฮะ แต่ว่าผมไปเล่นเป็นน้องเบลเหมือนเดิมนะฮะ เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลร้างนะครับรอบนี้น่าจะปรับใหม่ขึ้นนะผมรู้สึกว่า ภาพอะไรก็ดูดีขึ้นนะครับ มา เอานักเรียนนะนักเรียน warp เปล่า warp ครับ warp ครับผมก็ไปฮะใช่ไหมยกย้ายยกย้าย นี่ไงเจอกันหน่อย ไปไหน เนี่ยพอเจน เอ้ยพอเบล เดินตามนะครับจะมีรอยเลือดนะรอยเลือดที่บอกว่าศัตรูอยู่ไหนแล้ววิ่งไล่นะครับนี่เป็น skill ที่ดีมากนะผมชอบ นะครับได้กลิ่นเลือดฮะได้กลิ่นเลือด แต่ก่อนอื่นเลยแก ทำอะไรอยู่นะนายาม ไปไหน ไปไหน ปิดตู้เหรอ พังประตูครับ นี่แน่ รอบนี้เขา ไม่พลาดแล้ว วาร์ปจ้า เราตามรอยเลือดไปครับ ต้องเก็บทีละตัวฮะเก็บทีละตัวครับเพราะว่า แย่แล้ว เฮ้ย มา ต้องเก็บทีละตัวครับไม่ไหวครับ เพราะว่าถ้าเรา พลาดนี้น่าจะจบอุ๊ยหนีเหรอหนีเหรอนะยาม เขามีคนช่วยครับแหม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน พยายามถืออะไรครับถือยาเหรอ ยาเพิ่มเลือดเหรอ ไม่ใช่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  นี่แน่ปิดฉาก โอ้โหท่าใหม่ฮะไม่เคยเห็น แอนิเมชันใหม่เพียบเลยนะ ไปไหนครับ ไปไหนล่ะเขามีดาบครับ เขามีดาบเลเซอร์ เขาวิ่งหนีฮะ ผมก็ทำพิธีคู่เสร็จแล้วว่าเหลือแค่สวดมนต์นะฮะ ตามเก็บทีละคนตามเก็บทีละคน มีดาบเยอะเหรออุ๊ย หลบอุ๊ย ใช้ได้เลยตัวนี้ใช้ได้เลย เขาจะเน้นแบบว่าจังหวะ คือบางทีก็ไม่ต้องพังไอ้กำแพงก็ได้นะ เพราะทำให้ตัวละครผู้รอดชีวิตเดินช้านะครับ ไปไหนกันละจ๊ะ ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้ว มานี่ มานี่ โอ้เด็กใหม่ เด็กใหม่มีพลังอะไรไม่รู้กำหมัดนะนี่ พลังพิเศษเหรอ โอ้โหวิ่งไวนะครับเนี่ย วาร์ปหรือเปล่าวาร์ปไหมวาร์ปไหมวาร์ปอ้อมไหมครับไปดักฝั่งนู้นครับ ฉันรู้นะว่านายอยู่นี่นะ <laughs> อุ้ยกันจ้า นี่นะอุ้ยดึกถึกจังเลยครับที่ผมฟันประมาณ4 ทีเลยนะ เขาถึกกว่าที่คิดนะฮะ ขึ้นลิฟต์ไหม ขึ้นลิฟต์ครับ <laughs> นี่แน่พอดีเดะ เรียบร้อย ต่อไปเป็น พี่ยามเกิดใหม่แล้วฮะมีคนเก็บวิญญาณพี่ยามมานะครับเนี่ย นะมีคนเก็บวิญญาณพี่ยามแล้วก็อยู่ชั้น2กันนะครับ นะมีแอบเนียนสวดนะ เซอร์ไพรส์ไม่มีใครเลย นึกว่าจะมีคนอยู่ ไปโอ้เข้าไม่ได้ครับ เขากางยันไว้ฮะเข้าไม่ได้เลย ไปไหนกันแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำพิธีเหรอดักจ้า ไปไหนจ้านายาม จะไปไหนจ้านายาม ได้เวลาเก็บศพแล้ว2 คนเลยนะ เก็บดวงวิญญาณไปอย่างนี้ก็พลาดแล้วนะฮะ ไปไหนอุ๊ยโหกดไม่ทันกดไม่โดนนะ อีกทีเดียวนายามอีกทีเดียว อีกทีเดียวนายามอีกทีเดียว บุชเรียบร้อย ใครอีกใครอีกใครอีก ใครอีก มีใครอีกไหม <laughs> อุ้ย อันนี้เป็นพลังยันของใครอะรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นด้วยนะว่ามันมียันอยู่ เขาผูกสายสิญจน์ไว้เหรอฮะ เขาจะผูกสายสิญจน์ไว้นะมีโยกนักเลงมีโยก มาไปไหนมานี่ แน่มีโยกมีโยก มีโยกครับจุกจุกมีจุกฮะโอ้โหจุกตีไม่โดนครับ แต่นี่รัศมีของดาบมันกว้างนะครับ ของเบลนี่กว้างมากอ่ะไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ มานี่สิจ๊ะ อุ๊ยหลบผมพลาดครับอ้าวเจออีกคนนึง เพื่อนกัน อ้าวไปไหนละ ลงไปแล้วครับ ได้เวลาวิ่งเร็วครับวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย ไปไหนล่ะ มานี่ นะ ไม่ออกมาด้วยนะ ออมจ้ะอ้อมจ้ะ ไปไหนจ๊ะ ไปฝั่งนู้นเลยจ้ะ ไปฝั่งนู้นแล้ว นี่แน่มาฮิวเลือดอะไรผมเห็นนะอุ๊ย โอ้โหปิดไม่มีทางออกครับ เอ้ยไปไหนแล้วอะ นี่ไงเซอร์ไพรส์ใจเย็นจ้า หายไปไหนแล้วจ้ะ นี่แน่โอ้โห ล่าต่อครับนี่เจ็บยังจกยัง นี่ผมโดนยื้อมานานมากเนี่ย คนนี้เขาจู้เก่งเนี่ย ไปพังประตู ไปไหนละ อุ๊ยแย่แล้ว โหแต่ไล่ครับผมไปไล่ตัวอื่นก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเขาจะทำพิธีเสร็จนะครับ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนฝากไว้ก่อน น่ากลัวเหรอ น่ากลัวใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนพวกแกเนี่ยจะโดนละ โหนี่ว่ามาอย่างไกลเลยนะเนี่ยมันเห็นแล้วว่าเรามา มันเห็นแล้วเรามานะครับ อุ๊ยโอ้โหเขาดักตีหน้าประตูนะ
จัดการให้เอง
นี่ <laughs> มีร้องมีร้อง มีร้องด้วยความจุกจุก ไปไหนจ๊ะอุ๊ยโอ้โห เขาจะดักตีเราหน้าประตูตลอดเลยนะผมสังเกตละ แต่รอบหน้าผมจะกางบาเรียไว้นะ วาร์ปลงแล้วกันนะ ไม่รอช้า ไปไหนจ๊ะ ตามเลือดครับตามเลือด ฮิวเหรอ ฮิวเหรอ ไม่รู้เขามี skill อะไรนะครับแต่ว่าจะพยายาม ระวังตัวไว้ครับ ไปไหน โอ้ยเขาปาน้ำมนต์นะ ตีครับตี เรียบร้อย เลยแค่กี่คนนะ เหลือ2 คนนะ นักเรียนสายป่วนนะ2 คน ประเด็นคือจะไหวหรือเปล่า อุ้ย ยอมโดนยันไหมฮะ ยังไม่มีใครทำพิธีต่อนะครับตอนนี้ผมก็คุมเชิงอยู่นะ เขาก็พยายามจะดิ้นรนอยู่นะครับ แต่ก็จะบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน สวดมนต์เหรอ สวดมนต์อย่างนั้นเหรอ ดักตีเปล่า ไม่ดักตีฮะตอนนี้ ไม่ดักตีฮะ นี่ดักตีผมเนี้ยนะนั่นไง อี มานี่ นะมีต่อยสู้ครับ ต่อยสู้เหรอ โยกเหรอ มานี่ นี่มาแลกคนละหมัดครับไม่คุ้มกันเลย ผมยืนรอแป๊บหนึ่งเขาจะเปิดประตูมานั่นไง ผมว่าแล้ว จิตวิทยาครับ ไปครับ ยังไงครับ เลิกยื้อได้แล้วนะน้อง ได้เวลาจบแล้วอุ๊ย มีใครกลางยันอีกแล้ว ไม่เลิกครับไม่เลิกตาม อยู่ในนี้เหรอนะ นี่ ไม่ตามครับ ไม่ตายนะตอนนี้ เราตามต่อครับเอาให้จบฮะ เขามีหมัดนะครับ สตันนะฮะสร้างความเสียหายแต่ไม่ต้องกลัวครับผมจะกดที่ขวาตรงนี้แล้วก็ตี ตีครับ ตีครับตายครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเอาเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอสองคน ได้ไงผมข้ามไปสองรอบแล้วนะ เขามีบายแบ็กเกิดอีกรอบเหรอ ไปไหนไปไหน <laughs> ต้องฆ่าอีกคนหนึ่งครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะ เฮ้ย ไปไหนมานี่ จะเริ่มเจ็บแล้วนะ โอ้เขาจุกเก่งมาก อ่ะอ้อมไปผมไปฝั่ง รู้นะว่าอยู่เนี่ย ติดฉาก บึช อ่ะหายคนหนึ่งอ้าวจบแล้วเหรอ อ้าวผมแพ้หรือเปล่า อ๋อไม่ชนะนะฮะ โอเค เรียบร้อยไป ก็ชนะไปนะครับ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิด Open Beta ในตอนนี้แล้วนะครับ สามารถทดลองเล่นแล้วก็เล่นกันได้เลยนะครับสำหรับเกม Home Sweet Home Survive วางจำหน่ายและบน Steam นะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะแอดมาก็สามารถแอดได้ที่ชื่อ Steam ใต้นี้เลยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ